ร้านที่กลับมากินแล้วก็ยังอร่อย กระดาษเขามีไว้เขียน เอามาพับจรวดนี่แน่ดังแปะเลยมึง
นี่ดังแป๊ะ
หายใจไม่ทัน ตอนนี้ก็ถึงที่ขอนแก่นแล้วนะครับ ก็จะมากัน 4 วัน เดี๋ยววันนี้จะไปเจอเพื่อนก่อน เพื่อนตั้งแต่มัธยม จริงๆเขานัดกันไปซ้อมบาสนะ แต่ว่ารู้สึกหิวอะ <laughs> แล้วมันก็บ่าย4 โมงจะ5 โมงแล้วอะ เดี๋ยวลองถามเพื่อนก่อน ว่ามันรู้สึกเหมือนกันไหมถ้ามันอยากไปซ้อมก็ไปซ้อมบาสกัน ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าไม้มาขอนแก่น วันที่ 26 มีแข่งบาส วันนี้วันที่ 25 ตอนเย็นเราก็มากันเพราะว่าแข่งบาสพรุ่งนี้ 26 แล้วก็ 26 เราก็บินไปที่เชียงใหม่เลย เพื่อที่ว่าวันที่ 27 เรามีงานอีเวนท์ที่ลำปาง เป็นงานนี่แหละคลินิกนะครับ จริงๆอยากจะมาอยู่หลายวัน แต่ว่าพอดีมีงานอีเวนต์ไง ก็เลยได้นั่งเครื่องมา แล้วก็ได้แข่งบาสแค่แมตช์เดียวเอง แล้วก็ต้องไปลำปางแล้ว หาเพื่อนก่อน เจอแล้วนี่เพื่อนมัธยมนะฮะ
สวัสดีครับ
เพื่อนตั้งแต่ม.4 เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งเล่นบาสด้วยกัน ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูฟอร์มกัน <laughs> นะครับเป็นร้านข้าวมันไก่ที่พี่ไม้ชอบมาก ครับที่มากินประจำเลยเวลามาขอนแก่นตั้งแต่เด็กแล้ว ข้าวมันไก่ธรรมดา3ครับเอาเนื้อน่องก๋วยจั๊บน้ำข้นมา1สั่งเลยอยากกินเลยสั่งเลย
เออ
เอาไหมเอาไปสั่งเลย จริงๆไก่ทอดก็อร่อยนะ
อืม
เอาไหม
ข้าวมันเปล่านี้ประโยคคำถาม
คือสมัยเรียนอยู่ขอนแก่นนะชอบมากินร้านนี้มากเพราะว่า อร่อยแล้วก็ทำเร็วมากๆแล้วก็ทุกครั้งก็ต้องซื้อหมูสเต๊ะด้วย เอาหมูสเต๊ะ20 ไม้ครับ ใช่เดี๋ยวทานที่ร้านเนี้ย มันมักเพิ่นมักเล่น
หล่อหล่อคือเก่าได้รอรอเหมือนเดิมเนาะโอ้ยคนลุกเลยนะ
ไม่หล่อขึ้นเลยเหรอเวลา
หล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ต้องหล่ออ้าวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มเป็นหมูหมักแบบนุ่มๆอ่ะแล้วมันไม่ได้เยอะด้วย ก๋วยจั๊บน้ำข้น
แต่จับน้ำข้น
แบบเนื้อเน้นๆเนี่ยเครื่องแม่งเต็มเลยอ่ะ
เครื่องให้เยอะมาก
60 บาท ข้าวมันไก่ก็60 บาทโอ้โห น่าอยู่มากขอนแก่น นี่กินกระเทียมคำแบบเนี้ย กินกระเทียมมาเยอะเวลาไปเล่นไม้กับเพื่อนเขาได้ไม่กล้ามาประชิด ระยะประชิดนี่เป็นลมได้
เวลาเขายิงก็ <gasps> ใส่
ฮ่า
ตาบอด
<laughs> เวลาเลหันไปฮ่าถึงมัน <laughs> เดี๋ยวมาเดินเล่นกันดีกว่าเรา พระธรรมขันธ์นะครับเมื่อก่อนเป็นร้านผลิตยานะเราจะเห็นในตู้เป็นยาเก่า เยอะแยะมากมายในตู้ ยาสตรียารุ่นยานี่เต็มไปหมดเลยโอ้คลาสสิกมากไม่ได้กลับมา
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีตรงนี้
นานเจริญ เนี่ยคนขอนแก่นก็เพิ่งรู้มีตรงนี้ ดูดีเลยอ่ะจริง
ร้านราเมง
แต่คนน่าจะยังไม่ค่อยรู้ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะกาแฟสวยมาก
โอ้ร้านกาแฟสวยมากอ่ะ ยังไม่มี
บอกว่าหนู กระดาษเขามีไว้เขียนเอามาพับจรวดนี่แน่ดังแปะเลยมึง
นี่ดังแป๊ะเลย
โดน
ยังยิ้มอยู่อีก
<laughs> ยังอีกยังอีกทำไมถึงมาสาย ดูนี่ครับ ลุงเห็นไหมลุงคนนั้นน่ะ โอ้โหไม่กลับขอนแก่นมาหลายปีนะครับตอนนี้แบบพัฒนาไปเยอะมากๆเลย มาแล้วแบบจำแทบไม่ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ก็คือร้านข้าวมันไก่ อยู่ตั้งแต่สมัยเรียนน่ะเป็นร้านที่กลับมากินแล้วก็ยังอร่อยต่อให้ไปกินข้าวมันไก่มาเยอะแล้วกลับมากินก็ยังอร่อย หมูสะเต๊ะด้วยอันเนี้ยโอ้โหหมูสะเต๊ะโคตรแนะนำ เด้อ
ใช่มันไม่มีแล้ว
รับรอง ไม่อร่อยก็ด่าเพื่อนผมเลย
ด่าเจ้าของร้านไปก่อนแล้วกัน
แนะนำ <laughs> ด่าเจ้าของร้านไปก่อนอร่อยอร่อยจริง ของกินเยอะแยะเลยว่ะขอนแก่นคึกคืนว่ะ ที่นี่คือสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะฮะถึงแล้วพรุ่งนี้จะมาแข่งบาสกันที่นี่แหละ ใช่พวกผู้เฒ่าก็จะมาเล่นบาสกันที่นี่พรุ่งนี้ก่อนตอนอยู่เรียนอยู่ขอนแก่นวิทย์ก็มาซ้อมบาสที่นี่นะครับเราแข่งจตุรมิตรก็แข่งที่นี่ อันนี้ก็เหมือนกับเรามาย้อนวัยกัน วัตถุประสงค์ในการจัดผมเชื่อเลยว่ามันไม่ใช่การเอาชนะแต่มันอยากมาเจอกัน อย่างเรานัดเจอกันอ่ะเราเจอได้2 คน 3 คนแต่งานนี้แม่งมารวมกันแบบ
ใช่ ของหมู่บ้านว่ะโกงว่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบไลฟ์นะครับพรุ่งนี้เราจะมีการไลฟ์สดด้วยนะครับทุกแมตช์ทุกคู่นะครับของจตุรมิตรของเรานะครับ
รางวัลของคนชูชนะ น้ำเปล่า ใช่จริงๆต้องกินเก๊กฮวยนะถึงจะถูกต้อง
ไปก็เหลือหมดแล้ว โอ้ใช้ได้ว่ะ แม่เอาเรื่องว่ะ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ฮะ มึงจะถามยกกูเป็นตะคริวอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ Duck House นะครับเจ้าของชื่อพี่โจเนาะเขาเรียนจบโรงแรมมาจากต่างประเทศเลยนะครับโอ้ยห้องแม่งโคตรเก๋อะแข็งแรง ทนต่อแรงกระชากได้
โหนได้หรือเปล่าไม่ได้
โหได้หมดได้หมด นี่แล้วแต่ ท่านฝึกอะไรมาจอมยุทธ โรงแรมแม่งเก๋ป่ะลองดูดิรอบๆเลย โอ้ยมาโรงแรมที่จบเลยเนี่ยไม่อยากไปที่อื่นแล้ว นั่งมาขอนแก่นก็ลองมานอนที่นี่ดูโคตรเก๋ ราคาไม่แพงด้วย บอกว่าพี่จอนแนะนำมานะครับพี่จอนเป็นคนนี้ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ร้าน Friday นะครับ เป็นร้านรุ่นพี่ที่ขอนแก่น นี่โอ้โหรถเยอะแยะมากมายเลย ชอบสะสมรถ ชอบสีขาว ชื่อพี่จอน เป็นพี่แบบที่สนิทกันนะครับ เปิดร้านอาหารเยอะแยะมากมายในจังหวัดขอนแก่นเนาะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง Friday มีคาเฟ่ด้วย มีร้านอาหารด้วย เป็นเชิงสวนอาหาร นี่พี่หลุดเหรอ เอ้ย นี่มัน GT MR2 โอ้ นี่เป็นรถที่แบบ โคตรชอบเลย อ๋อ อันนี้รถส่งเต้าหู้ในตำนาน Initial Diff สุดยอด ของแท้ ของแท้ มีเมนูแนะนำนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าชอบมากๆ นี่แจ่วฮ้อนฟูเฟรมของพี่จอนเองแจ่วฮ้อนแบบไทยๆนะครับ เดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวบอกรสชาติเป็นไง นี่เป็นน้ำจิ้มสวงทางร้านนะครับเป็นน้ำจิ้มที่แบบพี่จอนเป็นคน create เอง ต้องบอกว่า อร่อยมากๆ นี่มีขายด้วยนะ ใครที่มากินแจ่วฮ้อนร้านนี้เราอยากได้น้ำจิ้มกลับบ้านอ่ะเขามีขายด้วย เป็นขวดๆเลย น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนฟูเฟรมนะครับ ชอบอะ คือหมูมันยังมีความเป็นหมูอยู่อะ มันไม่ใช่เอาไปหมักจนมันนุ่มจนเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ มันมีความเป็น texture หมูอะ แต่รสชาติก็ดีแบบ ดีมาก จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปแบบ โคตรใช่เลยอะ นี่ใช่ไหมขอจิ้มก่อน นะ อันนี้ก็คือขาหมู Friday นะฮะโอ้ย ตอนนี้โปรโมชั่นนะ299 บาท กรอบมากร้อนๆอ่ะโคตรแซ่บ เป็นในส่วนของ Friday Cafe นะฮะกลางวันก็จะมีกาแฟมีเค้กขายอะไรเงี้ย ร้านก็จะสไตล์ประมาณเนี้ยดูสิ คืนนี้นะครับเราก็จะแยกย้ายกันที่ร้านนี้ วันนี้เราก็ไปไหนกันบ้าง มาถึงขอนแก่นได้เจอเพื่อนๆ ได้ไปดูสนามบาสกันนะครับ ได้ไปหาทุกคนไปกินข้าวอร่อยๆกัน แล้วก็สุดท้ายมาจบที่ร้าน Friday ของพี่จอนนะพี่ชายที่น่ารัก ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราต้องไปถึงสนามบาสตอนประมาณ 10 โมงนะครับ 9 โมงเช้าออกจาก โรงแรม เด้อ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้าไปนอนแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ มา ปึ้ม ฝ้ามาอย่างนี้เลย
สปีดของนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะและรู้ว่าไปเรียนขอนแก่นพิทยายน
ยังไม่จบ quarter เลย เรียบร้อย ยิงไปหนึ่งลูก แต่มีโอกาสยิงหลายลูกมากสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ยิงไม่ลง เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
สูสีมากคู่นี้นะฮะ ตัดกันลุกตัดกันรับครับ ทักษะนี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะ ตอนนี้สิบเดียวที่ผม นะครับเบอร์7ได้ไหม อย่างที่ครับ
หายใจไม่ทัน ต้องเพิ่มพลังงานจากโอเลี้ยงละ ขาดน้ำตาล
ลงกับหนึ่งครับ
โยโย่เพื่อนดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนทุกคนนะครับ ให้เลือกคนละสีแล้ว
เอ้ามึงก็เก็บไปดิ
ไม่กูไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ที่รู้จักกู
อ่า
มึงเอาสีอะไรให้เลือกก่อน
บอกสีนี้แล้วกัน
ดูสุดท้ายกูได้สีอะไร เอ๊ะกูเลือกแสบตูดเลยนะ
บอกอ้นน่ะ
ของอะไรก็ได้
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนใส่เลยกัน
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะหยิบแล้วเมื่อกี้
มันหยิบแน่โอ้เมื่อกี้มันจะหยิบนี่กูเห็นนะ
โอ้ยสีชมพูอ่ะเอา
แต่ไหน
ให้เมียกูไปนอนใส่ไป
เฮ้ยมึง
ของกู สีม่วงสีม่วงกูชอบสีม่วง
น่ารักน่ารักพัดเทลนะพัดเทลนะ
พาเทล ข้างโรงแรมขอนแก่นโฮเทลนะครับใครที่มาขอนแก่นก็มาซื้อเป็นของฝากได้นี่ ลิ้มขอนแก่น ไหนลองลิ้มดูดิมันจะเป็นยังไง ลองเลย
ติได้เลย ไม่ต้องชม
กินเข้าไปแบบอร่อยบอกอร่อยนะ ไม่อร่อยบอกพี่หมาไม่แดกคำขายได้ไงไม่ได้ไม่ได้
เออ
หยอกหยอกหยอก
ไม่อร่อยเงียบไว้
ดี อร่อยอร่อยจริง คือมันกรอบอะ แล้วมันเหมือนถูกพัฒนามาไกลแล้ว ปกติเวลากินอันเนี้ยปัญหาคืออะไรป่ะปัญหาคืออะไรถูกต้องติดฟัน แต่อันเนี้ยไม่ติดฟันแล้วมันกรอบเลยเต็มเหงือกเลยตัวเนี้ย อะไรที่ผมพยายามช่วยคุณอยู่เนี่ย
กินแป๊บเดียวเป็นแมง
เฮ้ยคนนี้วะกินแป๊บเดียวเป็นแมงเลย
ได้ต้องไปหาหมอฟันโอ้โห
นะร้านลิ้มขอนแก่นเด้อ อร่อยแน่นอน เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็แข่งกันไปแล้วตอน9โมงเช้า เกือบตายทุกคน คือไม่ได้แข่งแบบนี้นานมาก ปกติเล่นทีม 3 ที่กรุงเทพเราก็วิ่งกันวิ่งมันสนามเล็กไง แต่พอวิ่งเต็มสนาม แค่วิ่งไปกลับรอบเดียวก็แบบหายใจไม่ทันแล้ว เสียดายนะครับ วันนี้เราแพ้ไปแค่ 1 แต้ม พี่ไม้ชูตไปหลายครั้งมาก แต่ลงไปประมาณ3ลูก แต่วันนี้สนุกดีครับ ได้มาเจอเพื่อนๆพี่น้องที่ไม่เจอกันนานมาก คือคิดถึงกันทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวอะไรกันได้ง่ายไปอาบน้ำที่โรงแรม แล้วก็ไปสนามบินนะครับ วันนี้มีความสุขมาก happy มาก ไปหาอะไรกินดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่รู้สึกเสียดายมากๆเลยที่ไม่ได้อยู่ ร่วมแข่งกับเพื่อนอีกนัดนึง แต่ไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้ว เมื่อเช้าก็ชุดไปหลายลูก แต่ชุดไม่ค่อยลงเลยว่ะโคตรเซ็ง <laughs> อย่างที่บอกนะครับ การแข่งบาสครั้งนี้ เราไม่ได้แข่งกันที่ความสามารถเหมือนตอนเด็ก แต่เราแข่งกันที่สังขาร แค่วิ่งขึ้นวิ่งลงก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยว EP นี้เราจะจบไปที่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปต่อกันที่เชียงใหม่ว่าพี่ไม้จะพาไปเที่ยวไปกิน ไปที่ไหนบ้าง เที่ยวทั่วไทยไปกับไมค์ภัทรเดชนะครับ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะฝากให้กำลังใจพี่ไม้หน่อยจะได้มีกำลังใจในการทำบ่อยๆ ฝากแนะนำได้เลยเฮ้ยพี่ไม้ต้องทำอย่างนี้ หน่อยต้องทำอย่างนั้นแนะนำพี่ไม้ได้เลยพี่ไม้อยากทำทุกอย่างให้มันสนุกที่สุด นะครับ ก็ฝากติดตามด้วย ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งใช่ไหม มีอะไรแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ไม้ขึ้นเครื่องแล้ว